กองปุ๋ยหมักกองนี้เหมาะสมที่จะอยู่ข้างบ้าน หลังบ้าน หรือในสวนนะคะ ไม่เหมาะสมที่จะอยู่หน้าบ้านค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้พาเพื่อนๆมาดูกองปุ๋ยหมักธรรมชาตินะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เวลาเราถากหญ้าหรือกำจัดวัชพืชต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บริเวณบ้านหรือบริเวณแปลงผัก เราก็จะได้ต้นหญ้าเยอะแยะมากมายนะคะ ต้นหญ้านี้นำกลับมาใช้ประโยชน์บำรุงต้นไม้ได้ค่ะ โดยการเรานำเขาไปให้ย่อยสลายก่อนนะคะ วันนี้ย่าย่าก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูกองปุ๋ยตามธรรมชาตินะคะ เรียกว่ากองปุ๋ยหมักที่วางอยู่บนดิน ทำไมต้องวางบนดิน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ หญ้ากองนี้เมื่อถากเสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นกองใหญ่ทีเดียวค่ะ ลูกมะพร้าวกำลังแก่ค่ะ ทลายนี้ตัดมาจากสวนเพื่อเตรียมมาทำขนมนะคะ มะพร้าวตรงนี้หล่นมาจากต้นเองค่ะ นี้ต้นอยู่สูงสอยไม่ได้ค่ะ สูงมาก พอเขางอกหน่อเขาก็ลงหล่นลงมาเองนะคะ เราก็ไปเก็บมา เมื่อเราขูดเอาเนื้อมะพร้าวออกแล้ว เราก็จะมีกะลามะพร้าว ซึ่งกองอยู่เต็มนะคะอันนี้คือเศษไม้ที่ทำโรงเรือน เศษไม้เล็กๆ ใช้การอะไรไม่ได้แล้ว ใบไม้ที่ปลิวร่วงอยู่ข้างๆบ้าน กวาดมากองรวมกัน แล้วนำไปกองรวมกันที่กองปุ๋ยอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้กองปุ๋ยหมักตามธรรมชาติกองใหญ่นะคะ กองใหญ่มากจริงๆ ที่ย่าย่าบอกว่า วางอยู่ข้างบ้านได้ วางหลังบ้านได้ วางกลางสวนได้แต่วางหน้าบ้านไม่เหมาะสมค่ะ เพราะกองปุ๋ยนี้เราจะทิ้งทุกอย่างที่เราไม่ใช้หรือไม่ทานแล้ว อย่างนี้เปลือกทุเรียนนะคะ นี้เปลือกมะพร้าว นี้ใบกระเพาะ อ่านี่คือก้านกล้วย และอื่นๆค่ะ ที่เราเห็นซากอยู่ตอนนี้นะคะ ทั้งก้านกล้วย ทั้งเปลือกมะพร้าวอ่อน เปลือกมะพร้าวแก่ อ่า อีกหลายๆอย่างนะคะ ที่เป็นวัสดุธรรมชาติเวลาผ่านไปเขาก็จะย่อยสลาย โดนน้ำบ้าง น้ำค้าง น้ำฝน โดนแดด เหล่านี้ก็จะย่อยสลายโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ราดน้ำหมัก ไม่ได้ราดจุลินทรีย์ ก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติอย่างนี้ พอเขาย่อยสลายแล้วเราก็เอาที่สลายแล้วนะคะ ที่ละเอียดแล้ว ไปผสมดินปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะปลูกผักค่ะ ผักกินใบ ผสมดินปลูกผักกินใบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ จะทำให้ต้นผักนี้เจริญเติบโต งอกงามและเป็นต้นผักที่แข็งแรงค่ะ จากกองขยะเหล่านี้ เมื่อย่อยสลายแล้ว เราก็นำกองขยะหรือนำดินตรงนั้นมาปลูกผักนะคะ เราก็จะได้ดินที่มีความร่วนซุย ซึ่งเหมาะกับรากพืชที่จะไชชอนหาอาหาร ทำให้ต้นพืชหรือต้นผักเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ จากเศษหญ้าที่เราบอกว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ เมื่อเรานำมารวมกัน และจากเศษใบไม้แห้งที่หล่นเกลื่อนไปทั้งบ้าน เอาไปหมักหมมรวมกัน ใช้เวลานิดหน่อยให้เขาย่อยสลาย ก็กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ซึ่งเหมาะที่จะนำมาใส่ต้นผัก ทำให้ต้นผักของเราเจริญเติบโต ผักมีใบสวย ผักกรอบ อร่อย และปลอดสารพิษค่ะ จากเศษขยะที่เกลื่อนเต็มบ้าน ก็กลายเป็นกองปุ๋ยหมักที่มีคุณค่านะคะ ยาย่าคาดหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย